วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทอดพระเนตรโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติ และทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วยเมื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่งถึงอย่างท่าเทียบเรือหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณหญิงกัลยาโสพลพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายเด่นชัยศรีจุลฮาตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสพระประธานพระอุโบสถที่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการทรงออกแบบให้มีพุทธลักษณะคล้ายสามัญชนผสมผสานกันระหว่างศิลปะแบบประเพณีนิยมกับศิลปะแบบตะวันตกบริเวณฐานชุกชีมีลักษณะเหมือนที่ตั้งของไม้กางเขนของโบสถ์คริสต์ฝาผนังโบสถ์ด้านหน้าพระประธานปรากฏพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐ์ด้วยกระจกสีสวยงาม วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามพระราชวังบางปะอินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้เป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังบางปะอินพระอุโบสถและอาคารประกอบต่างๆมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบโกธิกตามที่แผ่นศิลาภายในพระอุโบสถได้จารึกไว้ว่าประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาด้วยของแปลกประหลาดและเพื่อให้ประชาราษฎร์ทั้งปวงได้ชมเล่นเป็นของแปลก โอกาสนี้ทอดพระเนตรพระพุทธรูปโบราณศาสนวัตถุและสิ่งของสำคัญที่เก็บรวบรวมไว้จะแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีอาคารจัดแสดง สาม อาคารได้แก่อาคารพิพิธภัณฑ์จปรอาคารพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและอาคารพิพิธภัณฑ์ตลปัตรหอกลาง จากนั้นทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และในโอกาสสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษาห้ารอบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยการดำเนินงานได้ยึดรูปแบบและแผนผังเดิมของมิสเตอร์ยูกิงแกรซีที่ออกแบบไว้ภายใต้แนวคิดหลักสามประการคืออนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์อนุรักษ์และส่งเสริมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่พระราชวังและกำหนดแนวกิจกรรมให้เหมาะสมกับความเป็นศาสนสถานที่ตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงตาลปัตรณอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลองภายในได้จัดแสดงตาลปัตรและพัดรองซึ่งเป็นของถวายเป็นพุทธบูชาและของที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่างๆตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาและจัดแสดงพัดรองที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ถวายแด่พระราชาคณะในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดนิเวศธรรมประวัติเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรวมถึงพัดรองฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ที่ทรงออกแบบและทรงเขียนตาลปัตรพัดรองสำหรับใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆสำหรับตาลปัตรหรือพัดของพระสงฆ์เป็นเครื่องสำหรับพระภิกษุสงฆ์ถือบังหน้าในพิธีกรรมเช่นในเวลาให้ศีลและแสดงธรรมโดยในยุคแรกนั้นทำด้วยใบตาลต่อมาได้มีวิวัฒนาการตามยุคสมัยซึ่งทำขึ้นจากโครงเหล็กหุ้มด้วยผ้าชนิดต่างๆส่วนพัดรองคือชื่อเรียกเฉพาะพัดที่ทำขึ้นเป็นที่ระลึกในงานพระราชพิธีสำคัญและงานบุญต่างๆ และต่อมาประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีณอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรซึ่งระหว่างสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนินมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างเนืองแน่นทั้งนี้เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณวัดแห่งนี้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นจำนวนถึงหกครั้ง จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีณอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลแล้วทรงเปิดอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรซึ่งทางวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากรจัดตั้งขึ้นในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่เป็นพระภิกษุสามเณรได้มีโอกาสได้ศึกษาต่อและเป็นการขยายโอกาสด้านอาชีวศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรให้มีทักษะวิชาชีพในการปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนภัตตาหารกลางวันและการอาพาธของนักเรียนสามเณรปัจจุบันวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นใน หก สาขาวิชา ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน และสาขาวิชาเครื่องกล มีพระภิกษุและสามเณรนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูป โดยร่วมมือกับสถาบันการศึกษาและสถานประกอบการที่หลากหลาย เพื่อแลกเปลี่ยนบุคลากรและองค์ความรู้ ในการพัฒนาพระภิกษุสามเณรนักเรียน ให้มีความเชี่ยวชาญ และก้าวทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ควบคู่กับการเป็นศาสนทายาทที่ดี มีศีล มีธรรม ดังอัตลักษณ์ของวิทยาลัย ความรู้ดี ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม ดำรงพระพุทธศาสนา จากนั้นทรงปลูกต้นจันทร์ซึ่งเป็นพันไม้โบราณที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ แล้วทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่โครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติและการพัฒนาระบบการศึกษาของพระภิกษุและสามเณรโดยทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสี่ด้านได้แก่การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี นิทรรศการความเป็นมาของวิทยาลัย ในการจัดการเรียนการสอนใน หก สาขา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาประยุกต์ใช้ ให้เหมาะสมกับสามเณรนักเรียนนักศึกษา อาทิ คอมพิวเตอร์เกมแอนิเมชัน ที่เน้นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการสร้างสื่อแอนิเมชันในรูปแบบต่างๆได้แก่ ภาพยนตร์โฆษณา และการ์ตูนแอนิเมชัน ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆ ที่มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย และเพียงพอต่อจำนวนสามเณรนักเรียนนักศึกษา